สำหรับนายหน้านะครับ คุณสามารถสร้างรายได้เสริมกับสบู่พิงค์ไดมอนด์จากร้านมาร์ยองครับทำไมนายหน้าควรจะต้องเพิ่มสบู่พิงค์ไดมอนด์ตัวนี้เข้าไปในตะกร้า เพราะว่าค่าคอมมิชชั่น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ทุกยอดขายที่คุณแนะนำคุณได้ส่วนแบ่งทันที ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญสินค้าตัวนี้จะลดสิวฝ้ากระจุดด่างๆเห็นผลแน่นอนตรงใจคนที่รักผิวรักสุขภาพ ขายง่ายๆผ่านโซเชียลมีเดียครับ ไม่ต้องสต็อกสินค้าแค่แนะนำลูกค้าเอาลิงก์ไปวางเท่านั้นเอง สบู่พิงค์ไดมอนด์นั้นมีคุณสมบัติสำคัญนะครับ คือลดสิวฝ้าสิวผุด และพวกจุดด่างดำที่เกิดจากสิวฝ้ากระจางลงเห็นผลชัดเจนครับ ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น มีส่วนผสมหลักสำคัญทำให้ไม่คนที่เป็นผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้เพราะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติครับ มีวิตามิน บี วิตามิน ซี วิตามินอาร์แกน มะขามเปียกไม่มีส่วนผสมที่เป็นอันตราย และก็ผ่านอย.เรียบร้อยแล้วครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากมีรายได้เสริมนะครับ ทำคลิปปักตะกร้าได้เลย ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์